วันนี้เราจะมาผัดเผ็ดกบกันนะคะ นี่มีกบหนึ่งตัว อันนี้กบที่เราไปจับได้มานะคะ อันนี้กบนา นี่ กบนาสีมันจะประมาณนี้นะคะ
ต้มกระเอบอ่ะ
ใช่ มีไข่ด้วย เดี๋ยวได้กะเพรา อันนี้เป็นกะเพราที่ขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะ มันจะหอม กว่าที่ กะเพราปลูกนะคะ เอาแค่นี้พอ กบมีแค่ตัวเดียว
ถ้าไทยหัวนี้ถ้าจะมองไม่เห็นกบ
เดี๋ยวเราจะมาสับกบกันนะคะ เดี๋ยวเอาไข่ออกก่อน อันนี้เป็นไข่กับมันมัน
วันนี้ทำน้อยๆ ไปอยู่กันแค่สองคน
ใช่ บางคนเขาก็จะลอกหนังก่อนสับนะคะ แต่ว่าเรา ไม่ได้ลอก เรา เราสะดวกแบบนี้ นี่เราก็จะสับให้ละเอียด ตัวนึงก็เยอะนะ
เยอะ เท่าหน่อไม้เลยอะ
สูสีกันเลย แล้วก็จะสับให้ละเอียดนะคะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวกระดูกมันจะทิ่มฟันเรา ทิ่มเหงือกเรา กระเด็นไปทั่ว แล้ว
จอกเช็ดเนี่ย
ใส่จานกัน อันนี้เราไม่เอานะคะ หัวเราทิ้งไป ไปไปผัดกัน
นิ่มจัง เฮ้ยพี่กระทะเอาไม่ออก มันมีแรงบางอย่างดึงดูดแน่เลย เฮ้ยจะพังแล้วเนี่ยหลุดทั้งกระเบิดเลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดแก๊ส จืดขั้นตอนที่สองใส่น้ำมัน แล้วก็รั่วๆกระทะ ต่อไปขั้นตอนที่สามร้อนน้ำมันเดือด
น้ำมันเดือดแล้วก็จะผัดพริกแกง
ขั้นตอนที่สี่ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็ผัดจนกว่าพริกแกงจะหอมนะครับ
พริกแกงอันนี้ฉุนมากอะ
ใช่ อุตส่าห์ใส่เกาะกำบังเลยเนี่ยก็ไม่กระเด็น
โคตรชอบนะแบบพริกแกงฉุนๆอะ
ฉุนมากไม่ดีนะพี่ยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่
จมูกได้โล่งไง
มันจะเสียวะติขั้นตอนที่เท่าไหร่นะ ห้าวะ
แล้วก็เราจะใส่กบลงไปนะคะ
ขั้นตอนที่ห้าใส่กบลงไป
เดี๋ยวเราจะผัดกบให้เข้ากับคนๆให้เข้ากับพริกแกง แล้วก็ผัดให้มันสุก ใส่หน่อไม้ลงไปเลย
ขั้นตอนที่หกใส่หน่อไม้ลงไป
เอาเอาเอา
ผัดจนกว่าหน่อไม้จะสุกนะครับ
อีกสองวันสุก
โอ้ไม่ไหวแล้วฉุนเปลี่ยนทิศก่อน แล้วก็ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับปรุงรสเลยครับ
เดี๋ยวเราจะปรุงกันเลย น้ำปลา ชูรส ซอสหอย
ไปไหนแล้วพี่ต้องการฉุนๆเนี่ย
ซีอิ๊ว
ขั้นตอนที่ไหนนะ
เจ็ดป่ะ
แปด
เอาเหรอ
ใช่มั้ง
เออ แปดใส่
ขั้นตอนที่แปดนะครับ ใส่ ใบกะเพราลงไป แล้วก็ผัดให้กะเพราสลบสลาย
ก่อนจะพาสลบก่อนจะพาจะสลบเราสลบกันไหม
ฉุนไม่ไหวแล้วเนี่ยกะเพราก็เริ่มสลบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นขั้นตอนที่เก้า ตักใส่ถ้วย
ฟังนู้นก่อน มา เกือบเกือบ
โอเค
เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเราจะทอดปูอัดกัน
น้ำแข็งไหม
เอา น้ำแข็งแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำแดงขวดหนึ่ง ไว้ แล้วเราก็จะมาทอดแหนมต่อ แม่ลองทอดชุบแป้งเนาะแบบฉีกอะชุบแป้งอะหน่อยๆอะ มันน่าจะกรอบ มากระเด็น
เด่นไหนพี่ ถ้าแหนมมันเปรี้ยวแปลว่าอะไรมันบูดนะ
ใช่ถ้าไหนมันเปรี้ยวแสดงว่ามันบูดเฮ้ยไม่ใช่แสดงว่ามันมันได้ที่แล้วมันกินได้แล้ว
อ๋อ เมื่อไหร่จะสุกอ่ะ
ไม่สิ อีกสองวัน
วันนี้วันอะไรอ่ะพุธ
พุธ เดี๋ยวเราต้องตัด ชิ้นมันใหญ่อะเด็กนี้นี่แหละแหนมปิ้งอะแล้วก็จะจิ้มกับพริกเกลือ
หืม
เคยกินปะ ที่มันจะมีหมูปิ้ง
อ๋อเข้าใจละ
แล้วก็มีพริกเกลือ พริกปลาร้าอย่างเงี้ย
อ๋อที่เรากินวันนั้นเนี่ยที่มันเสียบไม้ใช่ไหม
ใช่ สุกไหมเอ็งว่าสุกไหม อืมจ้า อันนี้สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่จาน
ยังไม่ซื้ออีกสองวัน
อันนี้จะไหม้แล้วนะ อืม
มา
กินข้าวกันเลยดีกว่า
เรามากินข้าวกัน
นี่ไข่เยอะด้วยอะ ทำไมเปล่าเหรอ
ใช่ ร้อนแน่เลย ไฟช็อต อืม
เขาดูกรอบมาก
ใช่ กบหากินโคตรยากอ่ะ ไม่ค่อยได้กิน
แล้วฝนมันไม่ตกด้วย
อร่อยเลย
อันนี้ไข่มันนะคะ ไข่กับมันมัน อืม อร่อยอะ ไข่มันจะหนึบหนึบมันมันๆนะคะ
อร่อยมาก
เราผัดตัวเดียวกำลังกินเลยนะ
ใช่
ไม่เยอะมากไม่น้อยมาก
ใช่ สองคนไง
ผัดเยอะเหลืออีกไม่อร่อย
ใช่ต้องผ่าเรากินให้หมดอ่ะ อืม แหนม
สุกไหมสุก อีกสองวันสุก
รู้
เปรี้ยวอ่ะ
กำลังดี
แสดงว่ายังไม่บูด
ใช่ ไอ้บูน่าจะเปรี้ยวกว่านี้
อืม
อร่อย
ข้าวหมดแล้วแบบไปเพิ่มดีกว่า
อืม กินเยอะจัง
อร่อยอ่ะ สงสัยมันอร่อยเพราะว่าช่างมาอยู่หรือเปล่าไม่รู้
อันไงว่าแล้ว
ช่างมาอยู่กินข้าวแซ่บเลย
ช่างดูคลิปนี้กำหมัดอะ อร่อย
ดูแล้วน่าจะหมดจานแน่ และ
อร่อยอะ
อืม ไม่เข้ากับกับอ่ะ
อืม ข้าวน่าจะหมดหม้อไง
เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำงานกันต่อ
อ้าวไม่ได้ไปเที่ยวเลย
เออ ช่างรู้ช่างรู้
ลืมไปลืมไป
แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
หลายวันด้วย ไป
เอาละบ๊ายบาย